ฮัลโหลฮัลโหลมาดิ ไม่ได้อัปเดตนานแล้วว่ะ วันนี้ เงินมีประมาณ 11M เดี๋ยวถอน ไปขายเหรียญ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วช่วงนี้ คือแบบ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นแค่บอสเสร็จแล้วก็ฟาร์มนิดหน่อย ได้วันละแบบ200,000 300,000เองแสนสองแสนก็มี ถ้าเกิดไม่ได้ฟาร์มอ่ะได้แค่จากบอสอ่ะ ก็รวมๆแล้วน่าจะประมาณผมเก็บมาประมาณ2 อาทิตย์นะมั้ง ก็เดี๋ยวขายเหรียญเลย ถือว่าเป็นค่าไฟแล้วกัน <laughs> ถ้าเกิดฟาร์มทุกวันมันก็ได้ทุกวันนะ ตัวผมมาฟาร์มได้อยู่วันละ ชั่วโมงละดีกว่า ชั่วโมงละประมาณ 70-80อะได้อยู่ มา 11M swap ออกไป ได้110 NXPC นะ NXPC ตอนนี้ประมาณเกือบดอลโอเค เสร็จแล้วก็เอา NXPC เนี่ย ส่งกลับไปที่กระเป๋า AVAX อ่ะ ดู อันนี้ที่ผมแลกมาเมื่อกี้ 110 เหรียญนะครับ พ่อค้าคนนี้นะ ปลอดภัย 100% ผมซื้อขายเขาบ่อย โอเค ได้รับเงินมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมทุกคน ใครเล่นเกมนี้อยู่บ้าง ในคอมเมนต์มาดิ เอินกันวันเท่าไหร่ พี่ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยเสียดายมากเลยเฮ้ยเอ้ย ทั้งที่มันได้เงินนะไม่ค่อยมีเวลาด้วย เวลาฟาร์มอะไม่ค่อยมีช่วงนี้ก็เหนื่อยไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วย โอเค เอาไว้รอบหน้าถอนยังไงก็ เดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนึงแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวว่าจะฟาร์มสักหน่อยก่อน สวัสดีครับ